อรุณสวัสดิ์แฟนเพจที่รักทุกท่านครับ ก็เช้าอังคารที่สดใส ก็ต่อจาก อี พี เมื่อวานครับ เรื่อง การกำเนิด ศึกทศกัณฐ์นะครับ ต้นเหตุสายปลายเหตุก็มาจาก นนทุก ซึ่งโกรธและน้อยใจที่นางฟ้าเทวดานางฟ้าเทวดา ชอบรังแกและก็แกล้ง เมื่อได้นิ้วเพชรมาก็ ลำพองใจ แล้วก็ ต้องพระนารายณ์ก็ต้องใช้กลยุทธ์เพื่อ เอาชนะนะครับนะก็เปรียบก็เหมือน อการรบหลายๆที่หลายๆแห่งในในโลกที่เรารู้จักกันนะครับนะ ถ้าหากว่าเราไม่ใช้กลยุทธ์เนี่ยก็ยากที่จะชนะฝ่ายตรงข้าม นี่ก็เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นนะครับนะนนทุกก็ไปเกิดเป็น ทศกัณฐ์ ส่วนพระนารายณ์ ก็ไปเกิดเป็นพระราม ครองกรุงศรีอยุธยา ไม่แน่ใจกรุงศรีอยุธยาตรงนี้ มันคือพระนครศรีอยุธยา ของประเทศไทยในปัจจุบันนี้หรือไม่ นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าติดตาม แล้วก็นนทุกก็ไปเกิดเป็นทศกัณฐ์นั้นก็เป็นจริงตามที่พระนารายณ์สาปไว้ก็คือ มีสิบหน้ายี่สิบ ก่อน แต่ผมคิดว่าการมี สิบหน้ายี่สิบก่อนนี่โอ้โหมันน่าจะลำบากในการ ในการใช้ชีวิตนะ เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้ามัน มากเกินไม่ใช่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ยกตัวอย่างเช่นว่าขนาดเรามีสองมือสองเท้าเนี่ย โอ้โหจะทำมาหากินจะอะไรเนี่ย มันก็ยังยากแล้ว อันนี้ตั้งยี่สิบ ก่อน สิบหน้าโอ้โหแล้วมันจะไปยังไงครับเนี่ย จะเดินซ้ายเดินขวาเดินหน้าเดินหลัง หน้ามันต้องมียี่ทั้งสิบหน้า นะครับแต่ก็ว่านั่นแหละ เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมา อาจจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่มันก็เป็นไปแล้วนะครับนะ ก็ตามนะครับก็เป็นการ ตามล้างตามผานกันระหว่าง นะ ระหว่างคนที่อาฆาตมาดแค้นต่อกัน นะครับก็ถือว่า ศึกทศกัณฐ์นี้ เป็นคติสอนใจหลายๆอย่าง ให้คนเราให้มนุษย์เราได้รู้จักยับยั้งชั่งคิด อันไหนถูกอันไหนควรนะเราต้องพิจารณานะครับนะเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ดี นะครับไม่ใช่ดีเลย จะทำให้ เรียกอะไรล่ะครับก็จะทำให้ อ่าถ้าจะพูดแล้วก็ จะทำให้ มีแต่ แตกสลาย มีแต่สูญเสีย ไม่ได้อะไรเลย นะครับนะ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งก็ในศึกรามเกียรติ์ก็จะเล่าให้พี่น้อง ได้ฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ เป็นตอนที่สองในศึกรามเกียรติ์ ก็อยากจะฝาก แฟนเพจให้ได้รับทราบนะครับนะว่า ทศกัณฐ์ กับพระรามก็ต้องสู้กันมาหลายปี มีศึกทศกัณฐ์หลายๆหลายๆตอน ที่ ที่เราที่เราจะต้อง อ่าน ซึ่งใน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 เรื่องนี้นี่ครั้งแรกที่ผมได้ยินก็คือ อาจารย์ไพฑูรย์ชัยนิยมนะครับท่านก็มาเป็นอาจารย์สอนตอนนั้น ผมเรียนศึกษาผู้ใหญ่ ระดับสาม ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ท่านมาสอนหนังสือเสร็จแล้วก็มีการเล่า เรื่อง ศึกทศกัณฐ์ให้ฟังนะครับนะท่านก็ใส่อารมณ์สนุกสนาน บางครั้งท่านก็บอกเว้ยเว้ยไอ้ทศกัณฐ์ องค์นารายณ์อวตารให้กูมา บั่นคอมึงเนี่ยก็มีนะครับแต่มันก็เป็น เรื่องสนุกสนุก สมัยโน้นอายุสิบ หกปีเองนะครับนะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ อยู่มาก็ได้อ่าน หนังสือบ้าง แล้วก็เคย
ไอแอนตัวเอาออกอะ
กับพรรคพวกกันบ้างนะครับก็เลยทำให้ เรื่องนี้ เป็นที่น่าสนใจ แล้วก็ วันนี้ก็ขอเล่าเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะ ครั้งต่อไปก็คงจะได้มีเรื่องดีๆมาเล่าสู่ แฟนเพจฟังครับ สวัสดีครับ